โอ้ มาแล้วครับโลมาแล้วพี่น้องครับโลมาแล้วสวัสดีพี่น้องป้องไปครับพี่น้องครับเอาจวดจวดคลิปนี้ ฉลองโล่จาก ยูทูบ นะครับแกงเห็ดละโงกสู้ผู้เฒ่ากินเบิดบ้านพี่น้องครับพุ่นน่ะกำลังเสียบเอายาวยาวมาเบิ่งคลิปนี้นับกันครับพี่น้องฉลองโล่จานร้อยครับครบหนึ่งแสนซับนะครับโล่ ยูทูบ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมือนี้มาแล้วครับมือนี้สมาฉลองโล่พี่น้องครับหลังจากที่ได้โล่มาแล้วได้เห็ดมาพร้อมครับมือนี้นะครับสิเอาเห็ด เอาเห็ดมายี่สิบกิโลนะครับมือนี้นะครับสิเอามาแกงอยู่ศาลากลางบ้านให้ผู้เฒ่ากินนะครับเลี้ยงผู้เฒ่าว่าจะเลี้ยงเบิดบ้านไม่เลี้ยงผู้เฒ่าหรอกเลี้ยงเบิดบ้านนะครับเนี่ยเห็ดละโงกยี่สิบกิโลนะครับมือนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งแกงเห็ดละโงกหม้อใหญ่นะครับกินกันเบิดบ้านพี่น้องครับมาคลิปนี้ลุยกันเลย เอาเดี๋ยวเอาปาดออกก่อนพี่น้องครับบัดนี้สิเทออกให้ผู้เฒ่ามาล้างก่อนเด้อบัดนี้เด้อ มาเห็ดเอาเด้อผู้เฒ่าเด้อ เอาซื้อเห็ดมาให้ให้พี่น้องบ้านเฮาพอได้กิน เห็ดตามฤดูกาลนะครับสองถุงบักใหญ่เลยพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเทก่อนครับบัดนี้ มีเทออกเลยพี่น้องครับบัดนี้ กองจูนพูนเลยครับเห็ดละโงก มาเด้อบาดนี้เด้อผู้เฒ่าเด้อไผสิมาเห็ดมา แกงได้บาดนี้จักหน่อยสิแกงมาได้บาดนี้เอา พี่น้องครับเดี๋ยวถ้าเบิ้งบัดแกงพี่น้องแต่ว่า ให้ผู้เฒ่าเพิ่นมาขูดขามาล้างก่อนนะครับถ้าเบิ้งบัดแกงมันสิหมอใหญ่สำหรับพี่น้องครับเห็ดละโงกสองร้อยโลครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนครับ เอฟ ซี ครับพี่น้องวันนี้ได้มาแล้วครับได้มาแล้วนี่คือโล่ นะครับนี่คือโล่นะครับพี่น้องครับได้แล้วครับพี่น้องโล่โล่ โล่เงินจาก ยูทูบ พี่น้องครับมาแล้วมื้อนี้ก็เลยขออนุญาตเฮ็ดโล่ ฉลองโล่สู่พี่น้องนะครับเบิ้งนะครับเนี่ยเอื้อนผู้เฒ่ามากินข้าวอยู่ศาลากลางบ้านนะครับแกงเห็ดละโงกหมอบักใหญ่โอ้ไปทางพี่ดอกมุมกล้องมันบ่งาม นั่นมันจะนั่งแล้วกินก้อนมูลแล้วหิวข้าวผู้ใดผู้นี่เอาถือให้เบิ้งแน่เนี่ยนี่แหละโล่เขาเจ้าเอื้อนโล่ของ ยูทูบ เนี่ย เออผู้เฒ่า เนี่ยเบิดแล้วบ่ผู้เฒ่าบ่ต้องพูดเบิดซ้ำนี่ติเว้ยมาหน่อยแต่
หนูเนี่ยมันเป็นผู้เฒ่านะ
ว่าโอ้
หนูเนี่ยเป็นผู้สาวนะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้แกงเห็ดละโงกหมอใหญ่ เออยี่สิบโลได้ซ้ำหน่อยสิเห็ดละโงกข่อยนี่นี่คือโล่โล่เงินโล่เงินเอาขอบคุณแม่ยานางเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> เบิดแล้วบ่พี่น้องบ้านเฮามาเด้อมาเด้อพ่อใหญ่ก็มาแล้ว นะครับเอาซ้ำบายดีสู้ขู่สู้คนนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้จานร้อยได้มาเฮ็ด
ในบ้านมันกิน
คลิปสู่พี่น้องเบื้องนั่นก็คือเลี้ยง เลี้ยงผู้เฒ่าเลี้ยงไทบ้านนี่ละแกงเห็ดละโงกหมอบักใหญ่
จ้า แมน
ยี่สิบโลได้ซับนี่บ่
หามาเลี้ยงก็มีผู้เลี้ยงเจ้าคือกันในห้างไม่มีรับไม่รวยไปเศรษฐีมีมั่งรวยรวย้
มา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 บัด โอ ยสาธุสาธุสาธุอีแม่ข่อยเออเอาตักบันตัวไปตัวมัน
ไข่ร่ำไม่รวยถูกหวย
นี่พ่อใหญ่ก็มาแล้ว ผู้อาวุโสในหมู่บ้าน อ้าวถือให้คนเบิ่งนะพ่อใหญ่นี่โอ้เป็นบุญเป็นพลาลูกหลานได้รับโล่ ลูกหลานได้รับโล่จาก ยูทูป นะครับนี่ช่องหลอย ชาแนล อ้าวนี่อีพ่อใหญ่เล่าก็มาร่วมแสดงความยินดีน้ำเนาะพ่อเนาะ
นั่นพ่อยังเกกับพ่อมานะ
พ่อใหญ่ก็มาแล้วว่าสันว่า มามานี่แหละครับ โล่เกียรติยศ นะครับ มื่อนี้ก็เลยชวนผู้เฒ่า
เลย
ชวนผู้เฒ่ามากินข้าว
เลยฉลองเลยฉลองโลด้วยการ บันทงบันทงบันดอนบันดอนเนาะแกงเฮ็ดละโงก
ครับ ครับ ปกติมีแต่ขาหมูขางัวนะพ่อใหญ่เนาะ
เออมือนี้มือตุ้มห้อมบันเนาะบันดง
ครับ ได้แกงเห็ดละโงกเลยมาเนี่ยเอาพ่อใหญ่สดน้ำกันเท่ามาเนี่ยครับขอบคุณขอบคุณนี่พ่อใหญ่นะครับมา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 เบิดแล้วพ่อ โอ้เปิดเปิดเปิดมาแล้วตัวเนี่ย เออทิบเขาทิบน้ำคบกันบ่ล่ะ ผู้หนุ่มผู้สาวเพิ่นบ่กล้ามากินก็เลยให้แต่ผู้เฒ่าว่าซั่นมาพ่อใหญ่มา
คอยจะเอาไปยัง
เออเออมามามา นี่นะครับมื้อนี้ฉลองโลครับพี่น้องครับ <laughs> โลอันจาก ยูทูบ มาฮอดแล้ว ครับบ่สดบ่พ่อใหญ่โอ้เข้าห้องน้ำก่อนเอาครับบ่เป็นหยังบ่ ให้พ่อใหญ่
มาไม่ไปเอิ้น
ครับพ่อ เอาเอาเอาตักออกสดน้ำกันบัดเนี่ย นั่นเด้พ่อใหญ่กำลังสิสด โอ้ก็คือคือโค้มขนาดเลย
เห็นพ่อใหญ่สด อ้าปากกว้างอยู่บ่
เอาสดรถพ่อใหญ่สดรถ
อ้าปากกว้างอยู่บ่
<laughs> โอ้ยหอนหอนว่าจักพ่อใหญ่เป่าในเด้อเป่าในเด้อ เออ เอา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 
ว่าสิกินฮ้อนๆเออบ่เป็นทาเลย
พอสิกินหอนเย็นซะบอกพ่อใหญ่ ใส่ละหน่อยมาได้หน่อย
คอย คอยระวังมันย่อยคอยกินลาบหมูดิบมันได้เหียลงไป
มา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 
เขาไปเห็นคอยอยู่บอนนี่แหละเขาว่าห้วย
ตักตักตักบัดนี่
คนคนบ้านเจ้าของนั่นเขาไม่เห็น
อืม
คนตะการ
ใส่ละไม่ไงโอ้มีแก้วอยู่บ่ท่านนั่น
นี่ละนี่แหละเขาว่า
มีอยู่ค่ะหนูถือมาอยู่นี่
โอ้แดงหน่อยเฮ็ดกูแล้วว่ะ
โอ้ยพวกนั้นแมงวัน แมงวันมาแล้วเฝ้ากินเฝ้ากินมามามาใส่ละถือทิพเขามานะคุณ มาเด้อมาเด้อสุขุสุคนเด้อบ้านเฮา ตุ้มโฮมกันศาลากลางบ้านมานี่ เออ เอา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 
กิน
แกงเห็ดละโงกยี่สิบกิโลนะครับพี่น้องมานี่นะครับ โอ้ยจะเป็นหยังบาทมันเป็นนกเอี้ยง มันเป็นนกเอี้ยงกินมาไข่บาทนี่ มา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 เออคือยางซ่าแท้
พ่อลุงสิไปนั่งใกล้ยังไง
เออ โอ้ย อ่าคลิปนี้หนวกหูในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้หนวกหูในพี่น้องครับขอโทษขออภัยหลายๆครับคลิป เสียงแซวแซวอยู่มาแล้วมามาย่ายมาโอ้ มวนซืนมวนซืนครับพี่น้องครับสลองโลสลองโลโอ้ทิพข่าวว่าว่ามาพ่อใหญ่หนวดมามาพอดีเลยมา ขออนุญาตบาดคำพี่น้องครับเสียงหนวกหูเนี่ยเด้อครับเด้อผู้เฒ่าหลาย เซลเซลนะครับ
เท่าแล้วบ่นี่
เฒ่าบ่เฒ่าก็มากินโลดกินน้ำกันได้เบิดละ
คือห่อนหัวตะแกงบ่
แกงว่าหันนี่ได้ยัย
เอากินนะห่วย
ว่าบักเด็กน้อยกินก็เบิดก้อนกูแล้วแล้วป่านนี้
อืม อืม แกงเห็ดมามามา ตุ่มโฮมผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยนะครับผู้นั้นยังเป็นหมอผู้นี้
กลับมานั่งนี่คือ
ใส่กระมังบักไงเลยเอาเอาเอานั่งลงนั่งลงกินน้ำกัน
นั่งเพื่อจะให้นั่งเอา
เออ เอาผู้เฒ่าผู้หน่อยก็นั่งด้วยผู้เสียผู้สาวไม่ห่างนั่งไม้ก็นั่งได้
พี่ก็ได้พี่
เออ
เจ้ากระไดเนาะ แกงใส่หม้อแล้วมาเทศ
บุ้ยเสียง <laughs> เสียงใส่ใส่ยางไปหา ยางไปหาเจ้าของเสียงก่อน เป็นจะไหนก็ได้
แซ่บ
แซ่บแห้งบ่เออเอาสดคำใหญ่บ้างนะปุ้ยบุญน่ะโอ้ตายตายลวกปาก
แซ่บ
<laughs> มาลูกพี่มาลูกพี่มา เออ โอ้ตายบ่
เอาให้กินประกันกินห่วย
ตายบ่บาดเหือแตกแล้วบาดนี้เนี่ย
อาจารย์ไม่คน
เออเอาเอาเอา
ใครแต่คอยกินผู้เดียวคอยอายได้นี่
ขออนุญาตพี่น้องครับใส่ล่าซาซับแบบหมู่บ้านเฮาเลยพี่น้องนะครับเออใส่คำศัพท์บ่แม่นล่าซาซับโอ้ขอโทษขอไปใส่คำศัพท์ โอ้ขอโทษขอไปหลายๆครับใส่คำศัพท์แบบบ้านเฮาเลยพี่น้องเอาแบบบ้านๆโลด ผู้เฒ่าผู้โถนี่ล่ะภาษาบ้านเฮามีแต่กูแต่มึงนี่ล่ะนะครับขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องนะครับเออใส่คำศัพท์บ่แม่นล่าซาศัพท์บ่ได้ใส่คำศัพท์พี่น้องนะครับเอา ภาษาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องนะครับ อ่า สดสดย่ายสดสด
ได้ละนาย
เออแต่สะอ่อนผู้เฒ่า เอาซีนงัวซีนหมูผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่มักบ่ได้มันค่าเขียวก็เลยว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดแบบ แกงเห็ดละโงกนะครับหมอใหญ่ๆนะครับก็เลยเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเพิ่นนะครับสมใจผู้เฒ่าอืม โอ้ผู้ใดมานั่งกินอยู่พุ่นลี่กินบ่หั่น โอ้ลี่กินลี่กิน
โอ้ยมาลายแมงวันเลย
แซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่น
พ่อนี่นะเขาไม่ได้อยากได้พ่อเขาได้โล่พ่อแห้งเลย
เออได้โลแล้วเนาะยายเนาะเออพี่พี่โลตั้งอยู่พี่
เฮ้ย
เอ้ลูกพี่เอา ลูกพี่เราอยากเห็นโลเอา นี่ล่ะคือโล
ชาแนล
ร้อยชาแนล อันนี้ใบประกาศนียบัตรดอกภาษาอังกฤษอ่านบ่เป็นดอกตัวนี้
ปากกาเด้อนี่แม่ก็หน่อยแท้
เมื่อละบอกคนมาเด้อมาเด้อ
น้ำโคตรท่านนี่ว่า เออมีแต่ผู้สาว ไปนะผู้สาว
น่าลูกพี่เราสนใจโล <laughs> ขายบ่ได้ดอกพี่บ่บ่เป็นราคาคือต้องค้ำดอก
จำจำบ่ได้บ่
จำ จำก็บ่ได้
เอาแบบจำได้ได้ไหมบอกเขาบาดนี้
เออ เอาเอามาที่เร็วมาที่เร็วมาลูกพี่ลูกพี่ เบิดตัวนี้บ่พี่น้องบ้านเฮาออกให้ออกหน้าเบิดบ่ เอายาวยาวยาว มามาผู้เฒ่าผู้เฒ่า <laughs> หามองเขาหามองเขา เออ คือว่าล่ะพี่น้องย่ามเนี่ยมันเป็นย่ามให้ย่ามหน้าพี่น้องก็ลงให้ลงหน้าแน่นะครับก็นี่ล่ะมีผู้เฒ่าผู้โถผู้นมผู้แหน่นลางคนผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นก็บ่กล้ามากินน้ำเด้ นะครับก็สิเลยหัดนี่ละ นะครับ
ยีได้จะน้อยก็เอานี่แหละ
เอาเป็นผู้เฒ่าผู้โถบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ
ค่ะ การมาก
กินข้าวง่ายข้าวเพี้ยนข้าวเที่ยงบ่แม่นข้าวแลงซะเด้อเดี๋ยวนี้
มีบ้านก็เจ้าบ่มีแนวให้เขากินเขา
โอ้ย่ามบักหลายนะเด้อเอาคักๆเด้อย่ามบักหลายนะไม่ใช่นางเจ้าเต็มที่เด้อยายเด้อไม่ใช่จุ่มกะมาเออเอาอุ่น
คือบอกจะไม่ใช่นางผู้เดียวบ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถอยกระสดคำใหญ่ๆนะเจ้านั่นน่ะผู้จ้อยก็มูนั่นน่ะ <laughs> ไม่ใช่กงไปใส่ก็บ่เห็นไม่ใช่กงเนาะ
กำลังมากำลังมา
บ่โอ้เมื่อหน้าเมื่อหน้าเอาเอาสดคักๆไม่ใช่อ้วนสดคักๆเนี่ย
กำลังออกมา
พูนลูกชายก็แม่เฒ่าซ้ำกันเอาโลดบาดเนี่ย ลูกพี่เร็วไป เจียวกับบ่มีจำเนาะทั้งนี้เนาะทั้งผุนก็เจ้าบ่มีเจียวอืมเอาแบ่งกันเอา
แซ่บแล้วมันจำแก้วก็แซ่บแล้ว
เออ หลายบ่เจียวว่าสันแบ่งมาให้ไม่ใช่นั่งจำแน่ว่าสัน
เอามาสิจานมาใส่ที่จะ
เออเออเอาพี่เจียวมีถ้วยนึง
ผู้เฒ่านี่ก็ได้สองค
โอ้ย
เอาหาแนวมาแบ่งให้เพิ่นเว้าหลายความ
ฮะ แซ่บจะได้ก็ไปเขียนหัว
บ่อิ่มแล้วไปเยียนงัวก่อน
ใส่ละแผนกแม่ครัวก็บ่มากินละบาดนี้ยายสมยายไหม
แม่ขั้วเมื่อย
เออเอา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 
หลบไปเลี้ยงแก้วนี่ล่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องไปสุขุทุกคนนะครับเด้อที่ติดตามคลิปจันร้อยนะครับได้ครบแสนซับได้โล่มาก็เลยมาแกงเห็ดละโงกนะครับเลี้ยงผู้เฒ่านะครับเบิดหมู่บ้านนั่นแหละแต่ว่าเบิดหมู่บ้านก็มีซ้ำนี่แหละผู้เฒ่าก็ดี
แต่เฮา
นะครับ
ขอบคุณเฮาพอ
<laughs> ขอบคุณพี่น้องป้องไปผู้เพิ่นกดติดตามให้จนได้ครบแสน subscribe นะครับหรือว่าแสนคนติดตามนะครับ ก็เลยได้ โล่มานะครับก็เลยเฮ็ดนี่ละเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับเลี้ยงแกงเห็ดละโงกผู้เฒ่านะครับบ้านเฮาเป็นแบบบ้านๆในพี่น้องนะครับเนาะ บางคำบ่สุภาพก็ต้องกราบประทานอภัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับแบบบ้านเฮานี่ละนะครับเนาะกินข้าวกินน้ำอืม
จะมาตักเบิดเด้อกูจะเอาเมียเฮียนอยู่เด้อ
เอารถใหญ่เอาเลยโอ้มีหอดออกไม้นิบหูเอาไปรถจะหน้าบาดนี่เลิกเข้าไป
ไปมันเบิดแนวแล้วคันได้กินแล้วมันก็มีแห้งตัวเนาะ
เออ เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดติดตามให้นะครับเนาะเล็กๆน้อยๆครับ กะ บ่ได้ขางัวขัวไก่คือเพิ่นนะครับกะแกงเห็ดละโงกนี่ละนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แกงเห็ดละโงกหม้อใหญ่ยี่สิบกิโลกินทั้งหมู่บ้านนะครับคลิปนี้นะครับอ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับไปแล้วไปแล้ว ผู้ใดอยากได้เห็ดละโงกก็สั่งมาเด้อบาทนี้เด้อนะครับขายพร้อมในเห็ดละโงกจะร้อยก็ขายพร้อมนะครับส่งทางไกล
ผู้เฒ่ากิน
นะครับ เอาจวบขอบคุณหลายๆ แซ่บแซ่บผู้เฒ่าแซ่บแซ่บยาวต่อบาดเฮา ขอบคุณครับ